ค่ะคุณเปรมมาแล้วนะคะ หายไปนานเลยสเพเหระของคุณเปรมนะคะ จากคราวที่แล้วในวันที่ 3 ของการเดินทางไปอินเดีย เนื่องจากว่าตอนนี้เราไม่ได้ไปไหนได้การได้เดินทางนะฮะก็ เอาเรื่องราวตรงนี้เอามาคุยกันก่อน ว่าการไปอินเดียเนี่ยมันไม่สมบุกสมบันเท่าไหร่ระหว่างการเดินทางที่เราพูดมาในคลิปเริ่มต้นหลายๆคลิปนะคะ อันนี้ก็คือวันที่ 3 ของช่วงสุดท้ายของ วันที่ 3 นี้นะคะ ก่อนที่เราจะกลับโรงแรม หลังจากที่เราไปในที่อื่นๆแล้ว ก็จะไปที่ถ้ำอาชันต้าค่ะ เราไปกันยังไง ระหว่างการเดินทางที่เราพูดมาในคลิป เมื่อกี้ที่พูดถึงนะคือรอ การเดินทางที่มาจากที่ถ้ำก่อนหน้านี้นะคะ ก็110 กิโลนะคะ แล้วเราก็เดินทางจาก ตอนนี้เราอยู่ที่อลังกบัตอยู่นะคะ เนื่องจากเมื่อวานนี้เราไปพักใช่ไหมคะแล้วเราก็ยังเที่ยวอยู่ในจังหวัดนี้อยู่ แต่ว่าหลังจากที่เราไปนอนแล้วเช้ารุ่งขึ้นเราเที่ยวในต่อไปเนี่ยค่ะ เราก็จะไปนอนอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ก็ไปถึงระหว่างนั้น พอไปถึงก็เดินลงจากรถเนี่ย อุทยานนิดนึงนะคะ ระหว่างเดินทางเนี่ย ไกด์ก็จะบอกแนะนำการเดินทางแล้วว่าเดินกันเป็นขบวนหน้าเดินกันไปให้อย่าแตกแถว อย่าแวะซื้อของ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เข้าใจนะคะ เพราะว่าถ้าเราซื้อของ อาจจะเหมือนของเราในสมัยก่อนๆนะคะ ว่าจะถูกตื้อนะคะ ถ้าเรามีโอกาสไปดูไปสนใจปุ๊บจะโดน ตื้อไม่ทันจะเหือดหยดเหือไหลเท่าไหร่ ก็ถึงรถนะคะ ที่เขามีให้ใน วันนะ
ทยาน ตอนนี้เราจะมาจ่ออยู่ตรงที่ร้านอาหาร เดี๋ยวเราจะ ขึ้นมาขึ้นมาเลยลิง
ความพยายามนะคะ ให้เดินไปให้ถึง แล้วเราก็รู้ว่าเรากลัวจะเป็นตัวถ่วงหรือช้า ก็พยายามเดิน พี่ๆที่เข้าไปด้วย เขาก็เดินได้เร็วมาก เพราะหมาย เพื่อจะได้กลับมาโดยเร็ว โดยไม่อยากจะรู้ว่าการไปถึงตรงนั้นใช้เวลาเท่าไหร่แล้วกลับมายังไงเหมือนกับคุณเปรมเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่นะคะ นั่นแหละเขารู้แล้วล่ะ ว่ามีกลุ่มสุดท้าย
พอขึ้นไปนี่เป็นระหว่างทางเนี่ย
ได้ยินเสียงหายใจ แล้วเราจะขนผ้ามาทำไมเนี่ย
ในวิดีโอบางทีจะมีเสียงหายใจ <laughs> ใช้คือมันเหมือนมีความกดอากาศนะคะอยู่ตรงนั้นด้วยพอเราไปถึงบันไดขั้นสุดท้ายปุ๊บเราก็เงยว่าโอ้มันเป็นเหมือนอะไรนะผายาวมองก็คือเป็นลานเหมือน ลานกุ้งก็เดินไปแล้วก็ระมัดระวังค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ที่เล็กมากมันก็ใหญ่ใหญ่ประมาณนึงเลยนะคะก็เดินไป แล้วก็จะแวะแต่ละห้องแต่ละห้องในที่นี้เราอชันต้านะคะเป็นถ้ำที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะเลยแต่ว่าจะเน้นเป็นมหายานนะคะ ก็จะมีการแกะสลักรูปปั้นของพระพุทธเจ้ามีอะไรต่างๆอยู่ในนี้ทั้งหมด เราก็จะเห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยของด้านผาทั้งหมดเลยนะคะความสวยงามแต่น่าเสียดายในบางห้องเนี่ย อาจจะอยู่ในช่วงเขาปิดนะคะปรับปรุงหรือเปล่าไม่ทราบแต่ในบางห้องพอเราก็ไปเวลานั้นก็เกือบจะใกล้เวลาที่เขาจะเริ่ม ระงับการเข้าแล้วแต่อย่าลืมนะคะคุณเปว่าคุณเปไปล่าๆแล้วนะหลังยังตามมาอีกติดๆเลยนะคะอีกเป็นชั่วโมงก็ยังสามารถดูได้อีกแต่ความรู้สึกของเราก็บอกเอ๊ะเดี๋ยวมันจะหมดเวลาเราก็รีบเข้าไประหว่างไปในแต่ละที่เนี่ยมันก็มืดนะคะก็อันไหนที่เข้าไปได้ก็เข้าบางห้องอนุญาตให้ใส่รองเท้าไอ้ถอดรองเท้าให้บางห้องให้ใส่รองเท้าได้นะคะแล้วก็แอบให้ทิปคนที่อยู่ในห้องนั้นด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนเขางานนิดนึงนะคะก็ให้เขาไปถ่ายเล็กน้อยนะคะก็ไปในแต่ละห้องแต่ละห้องแต่น่าเสียดายมากคุณเปไปจนถึงสุดนู้นมีห้องสุดท้ายค่อนข้างสวยมากเลย แบตหมด แล้วเราก็แบกอะไรมากมายไม่ได้เพราะเราก็ถือไม่ได้เท่าแต่จำนวนหนึ่ง ก็คือยังไม่เป็นมืออาชีพเท่าไหร่ฉะนั้นก็ไปถึงณจุดนึงก็ถ่ายรูปได้บ้างคือมันเหลือน้อยมากคือมันเล่นวิดีโอไม่ได้แล้วอ่ะอาจจะถ่ายรูปได้เล็กน้อยนะคะก็ได้นิดเดียวอะค่ะนิดเดียวในข้างในก็มองไม่เห็น ในแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้อง ก็จะเล่าแบบนี้นะคะว่า มันเป็นภาพที่ประทับใจ และมีอะไรบ้างเอ่ยที่เรายังไม่พูดถึงเน้น ว่าประวัติของพระพุทธเจ้าไม่ได้พูดถึงนะคะเพราะว่าในวิดีโอในบางช่วงเนี่ยอาจจะพูดถึงว่ามี2ยุคมียุคแรกเป็นการปฏิบัติธรรมยุคที่2ก็มีการเป็นศิลปะ นะคะ
ตอนนี้เป็นพระพุทธ เขายังทำปรับปรุงอยู่ ไม่ศรัทธาจริงๆทำไม่ได้ ทุกอย่างอยู่กับความศรัทธาจริงๆ สุด โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นสะพานเหล็ก ตรงนี้เราเดินหันหลัง เขาบอกเวลาแล้ว แป๊บเดียวถึงนั่นแหละถึงว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยว
กันใหม่นะคะ ต้องขอโทษทีนะคะ ช้าไปนิดนึง เพื่อมัวแต่ไปลง วิดีโอสั้นไว้ไปหัดเล่นอยู่ค่ะ ยังไงติดตามนะคะ อาจจะมีอะไรผสมปนเปนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะให้หยุดการติดต่อกัน อาจจะมีบางช่วงที่มีอะไรที่เข้ามา เอ๊ะมันไม่ใช่คุณเปรมหรือเปล่า เป็นนะคะ เป็นเปรมซังเลยเนี่ยค่ะ คุณเปรมซังอยากจะให้รู้ว่าคุณเปรมซังมีการท่องเที่ยว มีแมว มีอาหาร แล้วก็อยากจะบอกว่าอาหารริมทางของประเทศไทยมีอะไรบ้าง เราไปกินอะไรมาบ้าง เราไปเห็นอะไรมาบ้าง สถานที่ต่างๆ อาจจะไม่ได้เป็นเน้นในบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ เรากำลังรอคอยการเปิดประเทศอย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้น เดี๋ยวรอนะคะ ถ้าเรามีโอกาสที่จะไปไหนๆที่เป็นเรื่องเป็นราวก็ติดตามคุณเปรมต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ปะ นะคะ ยังไงวันนี้คุณเปรมก็ขอจบในวันที่ 3 ของการไปอินเดียก่อนนะคะ เดี๋ยวไปต่อคลิปต่อไปในวันที่ 4 ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ต้องขอโทษทีนะคะ ช้าไปนิดนึง
9แล้วนะเนี่ยเที่ยงคืนไปแล้ว กูจะเข้าอยู่ หลับ